สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ชาแนล นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะสำหรับคนโสดสนิทนะคะ ประจำเดือนกันยายน วันนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ก็การแบ่งวันที่นะคะ ช่องเมเม่แบ่งได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบไทยนะคะ ยินดีต้อนรับชาวสองด้วย ถ้าใครที่แอบชอบนะคะ ชาวลัคนาหรือว่าชาวราศีตุลก็สามารถเข้ามารับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเมย์จะเปิดไพ่ในวันนี้เนี่ยเปิดเป็นพลังงานทั่วไปนะคะ เพราะว่ายังไม่มีคู่กรณีนะคะที่ชัดเจน ขออนุญาตสับไพ่สักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีการตั้งสมาธินะคะ ให้กับชาวลัคนาราศีตุล ค่ะ พลังงานนะคะสำหรับเดือนกันยายนคนโสดสนิทนะ ช่วงนี้นะคะก็มีคนที่เข้ามานะคะในชีวิตของเอ่อคนลัคนาราศีตุลเหมือนกัน แต่ว่าคุณตุลเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะมีคอมมิตเมนต์กับใครนะคะ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยยังไม่ใช่คนที่ผ่านกฎเกณฑ์นะคะต่างๆ คุณสมบัติต่างๆนะคะสำหรับการที่จะมาเป็นคนรักของชาวตุลนะคะ ดังนั้นไม่มองว่ายังไม่มีการตัดสินใจที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์แบบจริงจังกับใครนะคะ ไพ่ที่ได้นะคะมีเจ็ดคทา มีแปดเหรียญ มี The Strength มีเด็กถือคทานะคะ มี Ace of Pentacles กับหัว แล้วก็เจ็ดถ้วยที่กับหัว อาจจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนด้วยซ้ำนะคะสำหรับช่วงนี้ เข้ามาเพื่อจะพิชิตใจของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ แต่เมย์มองว่าคุณตุลเองเนี่ยยังมีแรงต่อต้านนะคะ คนเหล่านั้น เพราะว่าคุณเนี่ย ยังรู้สึกว่ายังไม่ใช่คนที่ ใช่ที่สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์แบบมั่นคงยั่งยืนได้นะคะช้อยคุณเยอะอะนะ มีไพ่เจ็ดถ้วยที่ขึ้นมากับหัวด้วย ไพ่แปดเหรียญนะคะ ไพ่ The Strength เมย์มองว่าคนที่เข้ามาเนี่ยจะมีบางคนที่ค่อนข้างที่จะจริงจัง สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ยอมคุณทุกอย่างนะคะ แต่ว่าในบางคนก็จะเป็นคนในลักษณะที่เข้ามาแบบฉาบฉวยนะ ยังไม่ได้อยากลงหลักปักฐาน ดังนั้นเมย์มองว่าตัวคุณตุลเองอ่ะก็จะมองเห็นแหละว่าใครเป็นยังไง แต่ว่า คนที่จริงจังกับคุณเนี่ยคุณก็อาจจะต้องการเวลาที่จะดูเขานานกว่านี้ก่อน หรือไม่ก็คือคนคนนี้อาจจะไม่ใช่สเปคอะค่ะ ถึงแม้เขาจะรักเราแต่ว่ามันก็ไม่ได้แปลว่าเราต้องตอบรับทุกคนที่เข้ามานะคะ ที่เขารักเรา ดังนั้นไม่มองว่าตัวคุณตุลในช่วงนี้ยังไม่ได้เปิดใจให้ใครแหละ แต่ว่าถามว่าดูออกไหมว่าใครเป็นยังไงคุณดูออกนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้เลือกนะคะ มีหลายๆคนที่เข้ามาแต่เมย์มองว่าคุณไม่ได้เลือกใครนะ เพราะว่าคนที่เป็นไอเดียหรือว่าเป็นคนในอุดมคติเนี่ยยังมาไม่ถึงนะคะ ก็จะประมาณนี้ ก็โสดแบบไม่เหงานะ คือมีคนเข้ามาให้เลือกนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ไพ่ออโรโคกันบ้างนะ หลายๆราศีก็ยังไม่มีการตัดสินใจนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีใครอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์เท่าไหร่ จะเป็นลักษณะของการดูๆกันไปก่อนซะส่วนมาก มันอาจจะมีส่วนนะคะในเรื่องของ สภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดีนะ ช่วงนี้คนเครียดเยอะ เมย์ว่าเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ในช่วงนี้ ก็เลยยังไม่มีใครแบบ ต้องการที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆนะคะ เหมือนกับ เอ่อ พยายามที่จะโฟกัสอยู่ที่การงานการเงินกันมากกว่านะคะ อืม แต่ว่าแนวโน้มเนี่ย คุณมีโอกาสจะได้เจอนะคะ ไม่ใช่เดือนนี้แต่ว่าเร็วๆนี้แหละนะ เพราะว่ามันมีไพ่ Give your relationship a chance นะคะ มี free yourself แล้วก็ chemistry ซึ่งหมายถึงว่า คนที่ใช่คนนี้จะเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วก็จะทำให้สามารถปลดปล่อยคุณออกจากไอ้ความรู้สึกที่ไม่อยากมีใครอะนะคะ free yourself ก็คือแบบ คุณอาจจะเคยผิดหวังมาก่อน หรือว่าอาจจะมี ประสบการณ์อะที่ ไม่ค่อยดี แล้วก็ทำให้มันเป็นกำแพงในใจอะไรเงี้ย แต่ว่าคนคนนี้เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย สามารถที่จะทลายกำแพงตรงนั้นของคุณได้นะ แล้วก็มีไพ่การให้โอกาสซึ่งกันและกันเนี่ย ตรงนี้เมย์มองว่าคนนี้ จะเข้ามาแล้วทำให้คุณเนี่ยใจอ่อนแล้วก็เปิดโอกาสให้เขานะคะ ด้วยความเต็มใจ คุณสองคนจะเข้ากันได้ดีมากด้วย แต่ว่า คนคนนี้จะยังไม่ได้เข้ามาในช่วงกันยานะคะ แต่ก็ไม่นานเกินไปประมาณไม่เกินสามเดือนนะ ก็จะเจอนะคะ คนที่เป็นตัวจริงนะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่ไพ่คำแนะนำนะคะ ช่วงนี้นะคะ เมย์ก็ยังไม่ไม่หายจากอาการเป็นไข้หวัดนะคะ เป็นมาเกือบหนึ่งเดือนแล้ว ดังนั้นเนี่ยดวงรายวันเนี่ยก็จะยังไม่ได้ลงนะ เพราะว่าทำไม่ไหวนะคะ นี่ต้องขออภัยจริงๆ คือหลายๆท่านที่ติดตามดวงรายวันเนี่ยก็จะทวงคลิปแล้วแหละว่าทำไมเมย์ยังไม่ทำนะ แต่ว่าเมย์ยังไม่หายนะคะ ก็จะสามารถสังเกตได้จากเสียงของเมย์นะคะ การตัดต่อคลิปนี้ก็จะยากขึ้นเพราะว่าเมย์จะไอบ่อยนะคะ เมย์ต้อง เอ่อตัดคลิปหยุดคลิปบ่อยนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อาจจะสักระยะหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่ามันไอเยอะมากนะคะในช่วงนี้นะ ไพ่ที่ได้นะคะ มี opportunity มี yes นะคะ แล้วก็ peaceful restoration opportunity คือโอกาสค่ะ โอกาสที่จะได้เจอนะคะ อย่างที่บอกเจอรักแท้ เจอคนที่เหมาะสมกับเรานะคะ ที่รักเราจริง และเราก็มีความรู้สึกดีๆกับเขาเหมือนกันนะคะไพ่ yes ก็คือการสมหวังนะคะ การได้ลงเอยใครสักคนหนึ่ง อย่างที่เมย์บอกว่าน่าจะภายใน สาม เดือนนี้แหละนะคะ คนที่ใช่น่าจะมาถึงละ peaceful restoration นะคะจะมีการปรับตัวเข้าหากันได้ เข้ากันได้ทุกเรื่อง ถ้าอะไรที่แตกต่างกัน คุณก็จะหาวิธีการที่ทำให้ความสัมพันธ์มันลงตัวได้นะคะ ก็เนี่ยแหละก็คือความสัมพันธ์ของคู่แท้นะ ดังนั้นในช่วงกันยายนคนที่เข้ามาเนี่ย ไม่ใช่เราก็สามารถที่จะปฏิเสธได้ ต่อให้เขาจริงใจจริงจังกับเรา แต่ถ้าเราไม่ได้มีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ มันไม่ผิดที่จะปฏิเสธนะ ดีกว่าเราไปหลอกนะคะนะ คนที่แบบเขามารักเราแล้วเราไม่ได้รักเขาไม่ได้มีใจ แต่ว่าก็คบไปแบบเผื่อเลือกแบบนั้นนะไม่ดีนะ ไม่มองว่าคุณตุลก็จะไม่ทำแบบนั้นเช่นเดียวกันนะ คุณก็จะเหมือนกับปฏิเสธนะคะ คนที่เข้ามาที่ยังไม่ใช่นะในช่วงนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ รับพลังงานบวกได้เลยนะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ชาวลัคนาหรือว่าชาวราศีตุลที่เข้ามารับชม แล้วก็ชาวสองด้วยนะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชัยโย underscore stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ